สวัสดีครับคลิปนี้ก็อยู่กับผม Samurai Thailand เช่นเคยนะครับคลิปนี้ผมก็ แบกดาบเข้าป่าอีกแล้วนะคลิปนี้ผมจะไปที่ วนอุทยานน้ำตกตาดสวรรค์นะครับผมก็ตอนนี้ผมมาถึงสามแยกแล้วเดี๋ยวเราจะแยก ขึ้นไปทางน้ำตกนะครับเพราะว่าผมถามเจ้าหน้าที่อุทยานมาแล้วนะครับเขาบอกว่าต้องขึ้นไปทางนี้นะแต่รถยนต์เข้าไม่ได้นะครับต้องใช้มอเตอร์ไซค์นะครับวันนี้ผมก็เลยเอามอเตอร์ไซค์มานะ เดี๋ยวเราเดินทางไปที่น้ำตกตาดสวรรค์กันนะครับเราจะไปฝึกวิชาดาบกันข้างบนนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราลุยกันเลยไป โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามาถึงที่จอดรถแล้วนะครับตามที่เจ้าหน้าที่อุทยานบอกนะครับนะก็ให้มาจอดรถตรงศาลานะครับแล้วก็เดินขึ้นไปนะ อ่ามันจะมีทางที่เขาเดินไป หาพวกเห็ดหาพวกหน่อกันนะครับเดี๋ยวเราจะเดินตามทางเขาไปเลยปะ แล้วก็วันนี้เราก็มี ดาบตัวนี้จะเป็นดาบยาวนะครับเป็นขนาดคาตานะนะผมพกมาด้วยนะครับที่ต้องห่อนี่ก็เพราะว่าอ่า เราใช้มอไซค์มานะ มัน <laughs> เวลาเราไม่ห่อมานะครับเขาจะรู้นะว่าเป็นดาบ ครับ นี่บ้านน้องห้องเหรอ ที่บ้านเขาเรียกว่าอะไรครับตัวนี้ หมากบินนะ เห็นไหม สวยเลยนะครับเนี่ยตอนเด็กๆนะครับเล่นกันบ่อยนะครับโยนขึ้นแล้วมันก็ ล่อนลง อ่า ตอนนี้เราได้ยินเสียงน้ำนะครับน้ำในท่อนะ น่าจะเป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะครับที่ ดูดมาจากน้ำตกหรือเปล่านะครับนะตรงเนี้ย เพราะว่าตามเส้นทางที่น้ำไหลพวกเนี้ย จะมีท่อประปาอยู่ตลอดเส้นทางเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับ หินค่อนข้างสวยเลยนะแถวเนี้ย เห็นไหมครับ ตามที่เจ้าหน้าที่บอกนะครับเขาจะเขาบอกว่า ต้องโดนต้องเดินนะครับต้องเดินขึ้นไปประมาณ กิโลกว่าๆนะถึงจะเจอน้ำตกนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับอ่า เขาจะเป็นการฟันเอาแหนนะหรือว่ารถด่วนนะครับแถวบ้านผมเรียกแหนนะครับตัวนี้ เห็นไหม ร่องรอยมันจะมีพวกอ่าถ้าเป็นแหนมันจะกิน กินไม้ไผ่นะครับ แล้วก็มันจะล้มลงมาแบบนี้เขาก็ไล่เคาะเคาะเคาะแล้วก็ฟันดูนะครับ นี่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อ ไป โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็มาถึงตรงไหนไม่รู้นะส่วนไหนของน้ำตกไม่รู้นะแต่ตรงเนี้ย มันสวยนะครับโขดหินสวยนะครับ แต่น้ำก็ยังไม่เยอะนะอ่าก็จะมีน้ำขังตรงนี้นะครับลงเล่นได้นะตรงเนี้ย ค่อนข้างที่จะลึกเลยก็มีปลานะครับ ปลาเล็กปลาน้อยเต็มไปหมดเลยนะตรงนี้โอเคต่อไปนะครับ เดี๋ยวอ่า พอดีมีคอมเมนต์หนึ่งนะครับทาง YouTube นะเขาบอกว่าพี่ช่วย แนะนำวิธีการฟันเฉียงแบบสี่สิบห้าองศาหน่อยนะครับบอกว่ามีท่า ท่าจัดเตรียมการฟันแบบไหนแล้วก็ฟันแบบไหนนะครับให้มันได้องศาที่พอเหมาะสำหรับการฟันนะโอเค อย่างแรกนะครับ ท่าเตรียมก็ไม่มีอะไรมากนะ ถ้าเรา เราจะฟัน ฟันลงข้างขวาใช่ไหม เราต้องก้าวขาขวาออกมาก่อน ครับก้าวขาขวาออกมาปุ๊บ ตั้งท่า นี่นะถ้าจะฟัน ให้เราตั้งท่าตรงๆแบบนี้ใช่ไหมครับพอจะฟันเราเอียงสี่สิบห้าองศา คิดว่าสี่สิบห้าองศาประมาณเนี้ย เนี่ย ประมาณเนี้ยนะครับ เห็นไหม เอียงสี่สิบห้าองศา ตั้งท่า เอียงสี่สิบห้าองศาแล้วก็ฟัน เวลาฟันนะครับ ฟันลงไปแล้วก็ กระชาก แบบนี้ เหมือนคล้ายๆอ่าเราเหวี่ยงดาบไปข้างๆแล้วก็หวดไปกวาดแบบนี้ด้วยนะครับ ฟันแล้วก็ดึง อ่า ทรงของดาบมันจะเป็นในลักษณะที่ฟันเฉือนนะครับ มันไม่ได้ฟันแล้วก็กดลงไปตรงๆนะครับฟันเฉือน ฟันแล้วก็ดึงด้วยประมาณฟันเฉือนนะครับโอเคต่อไปเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวลงไปข้างล่างดีกว่าตรงนี้มันไม่มีที่สำหรับฟันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะใช้เป็นกิ่งตรงนี้ก็แล้วกันนะครับนะ เป็นกิ่งแห้งนะครับมันยื่นออกมาแบบนี้นะ อ่าตอนแรกเราก็ตั้งท่านะครับ แบบนี้นะ พอเราจะฟันเราก็เอียงเฉียงสี่สิบห้าองศาแบบนี้นะครับ เนี่ยจะฟันข้างขวาก็ให้ยื่นขาขวาออกมานะครับ แล้วก็ฟัน เห็นไหม หักเลยอะ <laughs> โอเค ฟันนะครับ ฟันนะครับประมาณเนี้ย เห็นไหม ฟัน ประมาณนี้นะครับ มันก็จะเฉียงสี่สิบห้าองศานะครับในแนวแบบนี้เลย เห็นไหม ประมาณนี้แหละครับการฟันนะวิธีการฟันก็ ฟันเฉียง ฟันขาขวาให้ยื่นขาขวานะครับ ฟันข้างขวาให้ยื่นขาขวาออกมานะครับเวลาฟันลงมันจะได้ไม่โดนขาตัวเองนะครับฟันข้างซ้าย ก็ให้ยื่นข้างซ้ายออกมานะครับ โอเคถ้าฟันขึ้นก็ ตวัดขึ้นสี่สิบห้าองศานะครับฟันขึ้นจะง่ายหน่อย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ แนะนำวิธีการฟันนะครับนะโอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะ เดินย้อนกลับไปนะครับเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีทางไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปไปถึงสามแยก ที่มันมีทางขึ้นเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะเดินตามทางขึ้นไปดูอีกทีว่ามันไปถึงจุดไหนนะครับไป ครับคนจุดบุหรี่ แต่ มีคนอยู่แต่มันนี่ เราเดิน <laughs> เดินขึ้นมานะครับ ทางค่อนข้างชันนะครับ นั่งพักแป๊บหนึ่งนะครับ แถวนี้มีแต่ป่าไผ่ทั้งนั้นเลยนะครับ เมื่อกี้เราได้ได้ได้กินบุหรี่นะครับ กินยาเส้นนะ น่าจะมีคน มาเดินป่านะครับมาหาของป่านะ เมื่อกี้เห็นมอไซค์จอดอยู่ข้างล่างคันหนึ่ง น่าจะเป็นเจ้าของมอไซค์นะครับ ทางขึ้นค่อนข้างชัน <laughs> ชันมากนะครับชันกว่าปกติด้วย มันยังไม่สุดนะครับเนี่ยยังไปอีกนะ นี่ถ่ายอยู่อะ เดี๋ยว เดี๋ยวยืนตรงแสงสองอัน ไอ้ถ่ายจาก มุมหลุมขึ้นบนนี่นะ นี่นะทุกคนตอนนี้เราเดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็นเป็นร่องน้ำตกข้างล่างนู่นนะมันน่าจะต่อจากที่เราไปถ่าย มาเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เราเดินอยู่ข้างบนนะ แล้วก็ทางมันจะไปสุดตรงไหนไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวจะเดินตามไปต่อนะครับ ทางค่อนข้างชันนะครับแล้วก็ เหนื่อย <laughs> อาจจะช้านิดนึงนะ เห็นไหม ข้างล่างนู่นนะครับเป็นร่องนะครับ สูงเหมือนกันนะครับขึ้นมา ตรงนี้เห็นชัดนะครับเป็นร่องน้ำลึกใหญ่เลย แต่ไม่มีน้ำนะครับ แห้งเลยนะ โอเคท่านผู้ชมเมื่อกี้เราเราคิดว่ามันถึงต้นน้ำตกแล้วนะเพราะว่าเราเห็นเห็นหินก้อนใหญ่นะครับแต่พอเราปิดกล้องแล้วก็ลองฟังเสียงเงียบๆดู ได้ยินเสียงเหมือนคล้ายๆน้ำนะครับ เราคิดว่าเดี๋ยวเราจะเดินต่อไปอีกนิดนึงนะ เนี่ยได้ยินเสียงเหมือนคล้ายๆน้ำนะครับเดี๋ยวเราเดินต่อไปดู เราเจอน้ำไหลนะครับ ตอนนี้ ผมน่าจะไม่น่าจะยังไม่สุดนะครับ โอ้ยังไปต่ออีกไกลเลยนะครับ ดูตามเส้นทางแล้ว เราลองเดินไปตัวนี้สักคำอ่ะ โอเคตอนนี้เราก็เดินตาม น้ำมาไกลเหมือนกันนะ แล้วก็ไม่ไม่รู้ว่ามันจะไปจบตรงไหนนะครับตรงนี้ ก็เป็นทางที่ ชาวบ้านนะครับขึ้นไปหาของป่ากันเยอะเลยนะครับทางนี้ก็ขึ้นไปได้นะ ตรงนั้นก็ขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็ ตรงเนี้ยน่าจะเป็นสะพานนะครับ ที่เมื่อก่อนน้ำจะน่าจะเต็มตรงนี้นะ ก็ชาวบ้านเอาต้นไม้มาครับทำสะพานข้ามไป เหนื่อย <laughs> ทางค่อนข้างชันนะครับมันก็เลยเหนื่อยนะมันทำให้เราเหนื่อยนะครับ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็เดินตามน้ำตกมาไกลมาก นะมาจุดมาถึงจุดนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะชุ่ม แล้วก็ ล่มลื่นที่สุด เท่าที่เดินมาแล้วนะครับ แต่เราก็ยังไม่ถึงจุดที่ ทางทางน้ำตกตรงนี้สิ้นสุดนะครับ เดี๋ยวขอเดินดูอีกนิดนึงนะครับ ผมคิดว่าถ้าไปต่ออีกประมาณ สองกิโลน่าจะถึงจุด เพราะว่าทางตอนนี้ จากที่เป็นทาง ค่อยๆขึ้นมานะครับตอนนี้เริ่มชันละ ทางเริ่มชันแล้วนะครับจากนี้ไปก็จะชันขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็ มันเริ่มมี หญ้านะเป็นพืช พืชน้ำนะขึ้นปกคลุมเยอะแยะเลยนะครับตรงนี้ แต่ตอนนี้มันใกล้จะมืดแล้วนะ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราจะลงก่อนที่ตะวันจะตกดินนะครับเพราะว่าถ้าลงตอนกลางคืนอ่ะ มันค่อนข้างที่จะลำบากนะครับอันตรายด้วยนะ เดี๋ยวขอเดินอีก นิดนึง นิดเดียวเดี๋ยวลงแล้วครับ อีกนิดนึง โอเค ตอนนี้เรามาถึงจุดนี้แล้วครับจุด สิ้นสุดแล้วนะ คิดว่าตอนนี้น้ำ แยกออกเป็นสองทางนะครับ ข้างซ้ายกับข้างขวานะตอนนี้ คิดว่าน่าจะเป็นตาน้ำแหละ ตาน้ำน่าจะเริ่มมาจากตรงนี้นะครับ เพราะว่าข้างข้างหน้าเนี่ยไม่มีทางไปแล้วนะ อ่า มันไม่มีร่องน้ำไหลแล้วนะข้างหน้าเนี่ย มันตันนะครับตรงนั้นก็เป็นป่ากล้วยนะตรงนี้ก็ตันนะครับ หินถึงตรงนี้นะครับ นี่แหละ เป็นตาน้ำที่ไหลมาจากน้ำตกนะ แล้วก็เวลาหน้าฝนอ่ะ ที่น้ำมันเยอะนะเพราะว่าน้ำมันไหล ไหลมาจากป่าสองข้างทางนะครับแล้วก็ไหลลงไปตามร่องน้ำตกเนาะ วันนี้ภารกิจของเราก็ มาถึงจุดสิ้นสุดนะมาตรงถึง ตรงตาน้ำของน้ำตกแล้วนะครับ โอเคต่อไปเดี๋ยวก็ เราจะเดินลงเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดนะตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มรับขอบฟ้าแล้ว ถ้ามันมืดไปกว่านี้เดี๋ยวเราจะลงไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมไฟอะไรมาเลยนะครับนะ โอเค ไปเดี๋ยวเจอกันข้างล่างนะครับ น่า น่าจะลักลอบตัดไม้นะครับเห็นไหม แทงเป็นร่องไว้หมดแล้วนะครับ ต้นไม้ใหญ่มากประมาณสามคนโอบ ขวางทางน้ำไว้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็เดินลงมาถึงข้างล่างแล้วนะครับข้างหลังก็จะเป็นที่จอดรถแล้วนะแล้วก็คลิปนี้ เหนื่อยเหนื่อยมากจริงๆหนทางค่อนข้างที่จะโหดนะครับเพราะว่าชันแล้วก็ต้นน้ำตกอยู่ไกลนะครับแล้วก็ไปเจอ ตาน้ำตกแล้วนะครับนะแต่มันไม่เป็นแบบเป็นเป็นแอ่งนะครับน่าจะเป็นตาน้ำนะครับมันแยกมาจากสองทางนะครับแล้วก็ไหลว่าเพราะช่วงหน้าแล้งมันจะไหลมาแค่ตาน้ำใช่ไหมมันไม่มีน้ำจากบนดอยไหลลงมาน้ำก็เลยไม่เยอะนะครับแต่ก็มีน้ำ นะโอเคก็ ขึ้นไปก็ไปแนะนำวิธีการฟันนะครับตามคอมเมนต์ใต้คลิป YouTube นะที่บอกว่าช่วยแนะนำท่าการฟัน สี่สิบห้า องศาหน่อยแล้วก็การฟัน สี่สิบห้า องศาฟันแบบไหนนะครับ ก็แนะนำไปแล้วนะครับเนาะก็ถ้ายืนถ้าจะฟันข้างไหนให้ยื่นขาข้างนั้นนะครับนะมันจะได้ไม่โดนขาตัวเองนะครับฟันข้างขวาก็ยื่นขาข้างขวาแล้วก็ตั้งท่าตรงแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เวลาเราเหวี่ยงดาบขึ้นไปให้อยู่ในระนาบ สี่สิบห้า องศาแล้วก็ฟันลงมาแล้วก็ดึงด้วยนะครับมันจะเป็น ใช้ เขาเรียกว่าลักษณะของใบดาบ ได้เต็มที่ที่สุดนะครับเพราะว่าใบดาบมันสร้างมาเพื่อว่าฟันเฉือนนะครับไม่ได้ฟันตรงๆแบบดาบยุโรปนะถ้าดาบยุโรปมันจะเป็นแบบตรงใช่ไหมครับดาบสองคมเนาะตรงนั้นเขาใช้แรงปะทะนะครับ ตรงนั้นเขาจะใช้แรงปะทะในการฟันกันนะตรงนั้นมันทำมาหนาแล้วก็หนักด้วยนะครับส่วนดาบซามูไรอ่ะมันจะทำมาเป็นทรงโค้งนะครับสำหรับฟันเฉือนนะครับโอเคก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสุดท้ายนี้ใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องของ Samurai Thailand ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อ้าวไม่หมุน โอเค อ๋อ นี่